ครับมา โมแจงทำโมแจงมันอย่างนี้ โมแจง โอเคมาเริ่มเล่นกันต่อเลยนะครับโอเคกลับไปเหมือนเดิมแล้วครับ เฮ้ยเป็นอะไรก็ไม่รู้ของมันนะครับ โอเค login ใหม่นะครับ login ไม่บอกนะจ๊ะ ไม่บอกนะจ๊ะ ไม่บอก ครับ login ไม่บอกนะจ๊ะโอเคได้แหละ โอเค ดาวน์โหลดภูมิประเทศ เฮ้ยโอ้โหมาตอนกำลังตาย โอ้ยทีเชิ้ตสองหกสองห้าแม่งโถย ฆ่าฉันให้ตายสิยังดีกว่า ลบราคาฟัน ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายสิยังดีกว่า เพื่อนเพื่อนนะครับดีคูเปอร์คูเปอร์เพื่อนนะครับ เพื่อนผมนะครับโอเค ตืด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  อืม อ้าวดี อืม โอเค ลงไปกัน โคตรเหนียวหนืด สิบห้า ลงไปลงไปได้แล้วลงไปลงไป ลงไปไหนอีกล่ะ คูเปอร์นี่มีคนแปลกหน้ามา มาคุยด้วยไม่ไม่สังเกตเลย เก็บเก็บเก็บ โอเคเราทำยังไงต่อดี โอเคครับเราขึ้นตรงนู้นไปดีกว่านะครับ แล้วก็ไปเดินลงลาวาตายนะครับ จืมจืม นะครับโอเค วิธีการแก้หิวแรกก็อย่างนี้นะครับ โอเคมอนเยอะเลย เทพนะครับเอามาขี่เล่นได้ไหมเนี่ยไข่ไอเลิฟอ๋อ ช่างมันเถอะนะครับ ไม่เบลคุงบังอาจมากนะครับอืม เออบังอาจมาแย่งเสื้อเชิ้ตได้ เออมันมาแล้วครับเบลคุง เบลคุงเบลเฟกอคุง เบลคุงโอเคตีมันนะครับ โอเคเรามาตีต่อนะครับเฮ้ยมันมาแล้วเวลคุงสมาย เวลคุงสมายเบลคุงสมายมึงบังอาจมากเบลคุงสมาย เบลคุงสมายเบลคุงสมาย เบลคุงสมาย โยโฮโฮโยโฮโฮโฮ เบลคุงสมายมึงเฮ้ย ได้มาแล้วนะครับอันหนึ่งนะครับสำหรับแอปพลิคอนนะอุปกรณ์จะทำบอลของเราเนี่ยเองนะครับ คือเซิร์ฟนี้ผมขอบ่นอย่างหนึ่งนะถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่อ่ะเซิร์ฟนี้จะเล่นไม่ได้เลยนะครับคุณจะไม่คุณจะไม่ได้ ไม่ได้บอลเด็กเด็ดขาดเลยนะครับถ้าเกิดคุณไม่ขอคนนะครับ เออเพราะว่าแบบคุณแบบไม่ขอเหล็กอะไรของคนอื่นนะครับเพราะว่า ไอเหล็กเนี่ย free zone มันไม่ไม่ไม่มีเหล็กแล้วอะแต่เขาก็ไม่รี free zone สักทีหนึ่งนะครับเออ อัตปาเตนะครับ จะจะได้ของยังไงล่ะเออ นอกจากขอคนอื่นนะครับขออยู่บ้านเขาแล้วไปขุดแร่เขานะครับ เออ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอโอนเหล็กจากจากจากอะไรอะ จากอีกคนหนึ่งนะครับซึ่ง ใครไม่มีตัวครับก็ใช้ตรงนี้นะครับให้ใช้ตอนคนคนอยู่น้อยๆนะครับ ไม่ฉะนั้นคุณจะเสียใจได้นะเพราะว่า ของจะหายนะถ้าคนอยู่เยอะนะครับแล้วแบบเขาตีอยู่เงี้ยแล้วคุณไป คุณไปแบบคุณไปขโมยของเขาเอ้ยคุณไปกำลังคราฟอยู่นะคุณก็จะโดนเขาฆ่านะครับ นะครับแล้วของคุณจะตกนะครับก็เป็นเรื่องที่แย่มากครับ โอเคสามสองนะครับโอเคได้กี้มาเยอะเลยนะครับโอเค นี่ก็คือวิธีหาอาหารนะครับของเซิร์ฟนี้นั่นเองครับอีกอย่างหนึ่งก็คือการตีแตงโมนี่ไงตีแตงโมก็ตรงแถวนี้นะครับ นะครับ ซึ่งแนะนำว่าถ้าเกิดคุณอยากได้แบบอาหาร ครบครันแล้วก็ได้แอปพลิคอนครบครันนะครับให้มา หลังเที่ยงคืนนะครับในในวันธรรมดานะครับเป็นวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ได้นะครับโอเคก็ ศุกร์ศุกร์เสาร์เอ้ยไม่ใช่เสาร์อาทิตย์นี่ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่ไม่ใช่ศุกร์เสาร์ไม่ได้นะครับเพราะว่าหรือวันที่พรุ่งนี้วันหยุดราชการนะครับไม่ได้นะเพราะว่าคนจะหยุดนะครับโอเคนะครับโอเคก็ แท็กซ่าโอเค เราจะไปลองเก็บเวลนี้ครับโอเควันดีกูกูนะครับ กูกูศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับ พีสอน โอเคครับ ถ้าเกิดคุณเวลเยอะก็ต้องมาเวลกับตัวนี้นะครับต้องคุณต้องเวลสู้กับตัวเนี้ยนะครับแน่นอนนะครับ ที่เราเวลเจ็ดแล้วนะครับเราก็เปลี่ยนที่เวลนะครับเรามาเวลแถวนี้กันนะครับ ซึ่งตัวที่แนะนำให้เวลก็คือโดเบิลนะครับนี่ครับตัวนี้นะครับ โดเบิลเนี่ยเวลสามเจ็ดสู้เลยนะครับ อย่างแรกครับให้เรากดแป๊บหนึ่ง กดนี่ครับ disable นะครับ โอเคครับมันสเก็ตล้มเหลวเรา disable ใส่มันนะครับ ทำให้เรา นะครับมันก็จะตีเราตายเลยนะครับ ไม่ใช่ผิดท่าเออต้องใช้ท่า buff ใส่มันนะครับ เออนะครับ ถ้าใช้ท่า buff ใส่มันอะแล้วเราจะตีมันได้นะครับ พวกท่าโกร อะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดเราได้ตีก่อนเราจะตีมันได้นะครับแต่เราไม่ได้ตีก่อนนะครับลืมไป speed เราน้อยนะครับ เออลืมไปนะตอนนั้นเอาหนอนมาเวลเล่นอยู่นะครับ เขาเราต้องหาตัวหนึ่งนะมันชื่อว่าอ่า ชื่อว่าดันโกโร่นะครับเป็นมอนเวลสองนะครับ ที่ตอนนี้อาหารเราหิวแล้วนะครับเราก็กินไปนะครับ พอกินไปสักสองอันนะครับอืม ก็ครัช สี่หกนะเวล ถ้าเกิดเจอตอนเลือดเยอะๆนี่ไม่ใช่ถ้าเกิดเจอตอนเวลตอน ในอีกอีกอะไรอะอีกไอดีอะ locknas นะครับก็ จะสู้นะครับ จะสู้ สู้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  วิ่ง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 หนีออกไป ไปดูโรงเรียนคุกมา โอเคครับเอ้ยดัมเบิลนะครับตัวนี้นะครับ ผมอยากได้นะครับตัวเนี้ยอยากได้เป็นโปเกมอนนะครับ แต่ว่าในอีกอีกเซิร์ฟนึงก็มีแหละนะครับแต่ว่าในเซิร์ฟเนี้ยอยากอยากลองมาอยากเอามาเลี้ยงนะครับว่าอีกเซิร์ฟหนึ่ง ก็เลี้ยงเลี้ยงไม่เลี้ยงอ่ะไม่อยากเลี้ยงนะครับอีกเซิร์ฟหนึ่งเพราะว่ามีโปเกมอนพลังจิตครับอยู่แล้วนะครับก็คือ มิวนั่นเองนะครับโอเคก็ เจ็บคอ ตรงนู้นนะเห็นไหม Mesa biome นะก็คือ ก็คืออ่า ก็คือคือสถานที่ฮิวอีกที่หนึ่งนะแล้วก็มีลาวาล้อมรอบนะครับ กินไปอีกอันหนึ่ง กินไปเรื่อยนะครับ จะหมดแล้วเหลือยี่สิบอันนี่ครับสถานที่ฮิวนะครับ เคยานจืบ เฮ้ยไม่ ไม่จบเลย <laughs> โอเค คือตรงนั้นมันเวลยากนะผมแนะนำอย่าไปเวลแถวนั้นนะครับ อ่าแนะนำให้ไปแถวแถว แถวนั้นคือคนเยอะไงครับมันแบบครื้นน่ะได้เล่นได้เวลกับคนเยอะๆนะครับแต่ก็เวลเจ็ดแล้วให้เรามาเวลกับพวกแกะนะครับแกะนะครับก็นั่นแหละครับ ซึ่งเกมนี้ปล่อยโปเกมอนอย่างไรนี่ปล่อยอย่างนี้ นะครับให้ดูที่ ปุ่มบังคับนะครับปุ่มบังคับปุ่มบังคับนะครับ ปุ่มบังคับนะครับ ปุ่มบังคับนะครับ แป๊บปุ่มบังคับอยู่ไหน ปุ่มบังคับอยู่ไหนวะ คือถ้าเกิดเป็นเริ่มต้นจะให้กด R นะครับกด R นะครับเพื่อที่จะ เพื่อที่จะอะไรอะ จะ จะจะจะติดนะครับ จะติดนะจะติดจะจะพูดยังไงอ่ะคือแบบ มันจะได้อ่ะเออ ให้กด R ไม่ใช่จะได้มันแบบ มันใจนั่นอ่ะมันจะ มันถึงใจนั่นแหละอะไรวะเขาเรียกว่าอะไร ถึงจะออกมานะครับ คิดคิดคิดไม่ได้คิดไม่ออกนะครับตรงนั้นคือฟาร์มแมงมุมนะครับก็คือไปฟาร์มใยแมงมุมได้นะครับถ้าเกิดคุณพร้อมนะครับ เฮ้ย เซิร์ฟนี้อย่าใส่เสื้อเกราะนะครับไม่งั้นคุณจะโดนตีนะครับตีแตกเลยนะครับเสื้อเกราะนะครับ มาอยู่ PVP ก็ตีเสื้อเกราะแตกได้นะครับอืม เพราะฉะนั้นผมก็เลยนะครับ เอาติดพาราไซต์อีกนะครับ อ๋อเป็นเรื่องแล้วครับอะไรเนี่ยค้างอ่ะ โอเคครับไม่ได้ค้างนะครับมันโหลดนานนิดหนึ่งนะครับ Thunder Wave อีกแล้วมีแต่ท่า Thunder Wave หรือไง ไป Tackle นะครับ โอเคเราเราตีตัวนี้ได้แรงกว่าตัว นั้นตัวคอยคิงนะเพราะว่าตัวนี้ค่า Special ไม่ใช่ค่า Def น้อยนะครับนะครับเนื่องจาก มันเป็นแกะ นะครับ มันเป็นแกะสายเวทที่ Special Def สูงนะครับแต่ Def น้อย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  น้อยน้อยน้อยเน่น้อยน้อยไปเลยเป่า เป่า ตรงนี้ครับตรงนี้ผม ผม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 อาจจะใส่อะไรไว้นะครับอืม ไม่รู้ดิ อาจจะใส่โปเกมอนนะรายชื่อโปเกมอนไว้แถวนี้นะครับ ตืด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 โอ้โหเลือดจะหมดแล้วนะเหลืองตอนแรกก็นึกว่ามันเหลืองนะครับ รายชื่อโปเกมอนของผมอาจจะใส่ไว้แถวนี้เพราะตรงนี้ตรงนี้ก็มีแล้วแหละใหญ่ เอามาใส่ไว้สัก part นึงครับเพื่ออะไรวะ โอเคเป่า คืออยากลองแบบตัดต่อเล่นๆ <laughs> คือลองโปรแกรมตัดต่อนะครับ ว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ มันผมตายเลยครับผมผมทำอะไรไม่ได้เลยนะครับสู้เวลหกแพ้นะครับอืม ไม่สมกับที่เป็นเวลแปดเลย อิโนมู ไปผิดด้านผิดด้าน ตรงไหน spawn เนี่ย ตรงนู้นปะ วันนี้ก็มืดแล้วนะครับ นะครับ spawn เดี๋ยวเวลสิบเราจะมาเวลกับพวกอิโนมูนี้นะครับ พวกที่ special def น้อยๆนะครับเราก็จะเอายานไปตีนะครับ เวลยี่สิบมั้งถึงจะเพิ่มเอ้ยเมื่อกี้คุกกี้ นี่ครับโปเกมอนเซ็นเตอร์ยังไม่แนะนำเซิร์ฟเลยอยู่ดีเข้าไปเวลเฉย เออโอเคก็ ไม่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 คิดอาหารนะครับจะฆ่าตัวตายนะครับ ยาน เรามีแค่ยานนะครับตอนนี้ ยานบินอพอลโลนะครับ อันนี้ดีกว่าเอา ไอ พี เซิร์ฟมาใส่ตรงตรงนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวคนถามนะใส่ทุกคลิปเลยนะครับอยากตัดต่อไม่มีอะไรหรอก เราไปฆ่าตัวตายดีกว่านะครับ แล้วตัดง่ายก็คือเอาพั่วนี่ครับไปตีคนไปตีคนนี้นะครับทีหนึ่งนะครับ พั่วไปตีคนนี้ทีหนึ่งนะครับ พั่วไปตีคนนี้ทีหนึ่งนะครับ แล้วเราจะตายนะครับ มันไม่ยอมตีผมกลับ เราก็เราก็กดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเราจะตายนะครับ จนกดอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะตีเรานะครับ แป๊บหนึ่ง ขอดูนี่ก่อน ไม่มีคนมายิงเลย โอเคเรามาตายดีกว่านะครับ โดนระวาตายนะครับสถานที่ โอเคตายแล้วตายแล้วแป๊บนึงตอบตอบคำตอบตอบตอบ ตอบตอบตอบเกิดใหม่เมาส์เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ เมาส์อะไรมีเมาส์อลูมิไลเมาส์อะไรไม่รู้ ชื่อชื่อ เมาส์อลูมิไลเมาส์อะไรไม่รู้ไอแลนเทิร์นนี่แย่ง แย่งตีแม่งเลยตีเลยตีแม่งตีตีแม่งเลยฆ่าตายนะครับ อีเคนคุงมึงเคนคุงเคนคุงเอ้ยโหดนะโหดนะครับ ตื้อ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 ดื้อตื้อดื้อ เราหามอนเวลน้อยสู้ดีกว่านะครับ เราหามอนเวลน้อยๆสู้กันดีกว่านะครับท่านผู้ชม พากเสียงอะไรเนี่ยโอเคครับ แถวนี้เป็นสถานที่เวลมอนนะครับสำหรับเวลไฟนะมอนไฟนะครับ พวกเริ่มต้นก็จะมาเวลมอนธาตุน้ำแถวไม่ใช่แถวน้ำดิ ธาตุที่มันธาตุหินนะเออแถวนี้นะเพราะว่าไอ้นั่นเพนะครับเพอะไรวะไอ้นั่นอะไรวะ แกะเพนะเพราะแกะมันแพ้ธาตุหินนะครับ นะครับ แต่เริ่มต้นก็แนะนำให้ไปเวลกับพวกปลาดีกว่านะครับแต่ว่า เออผมจะแนะนำเซิร์ฟด้วยไปไหนพวกปลาดีกว่าเพราะว่า มันมันมันดีกว่าครับโอเค เลือดจะหมดนะตรงนี้มีมอนอยู่ปะ กดตัวอะไรมันไม่ได้นะครับกด R นะครับที่เป็นอัญเชิญนะครับกดเปลี่ยนโปเกมอนยังไงนะครับก็กดบอบอใบไม้นะครับลอลิงนะครับนี่ครับ นะครับเฮ้ยบอสนะครับ เราไปท้าท้าเฮ้ยแนท โอ้ไม่นะครับ ดี วันนี้เคยสู้ผมแล้วแพ้นะครับใน locknas นะครับ ดืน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  เนี่ยที่เราเรียกว่าเซิร์ฟค้างนะครับ เราสามารถขุดดินได้ <laughs> What the fuck ทีเรามาขุดหินกันเลยดีกว่านะครับ แล้วก็นะครับนะครับนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าเซิร์ฟค้างนั่นเองนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็มัน bug นะ มัน bug ว่าเราอยู่ในเกมนะ ก็คือเราหลุดมาแล้วอะมันจะยังอยู่ในเกมได้ยังไง อืม มันหลุดมาแล้วเฟ้ยมันจะ already the server ทำไมแล้ว เราเข้าไป test โปเกกันแล้วครับ เซิร์ฟนี้ถ้าเกิดเราเข้าเข้า test โปเกมันจะไม่ใช่เข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ ปกติมันจะไม่ได้นะ มันจะ มันจะบง bug นะ มันจะ bug เยอะนะ ไม่ใช่ bug ดิเขาใส่ไว้กันกันคนนะกันคนเอาเซิร์ฟไปก๊อปปี้นะ เรากดอะไรกันเนี่ย โอเคโอเคโมดีผมชอบโปคาบูสุดนะครับ โอเคนะครับเราเซิร์ฟ โอเคเราจะแค่มาทดลองเฉยๆมามาเดินเล่นนะครับ ให้ซื้อให้ตัวเราย้ายมาตรงเซิร์ฟนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ออกนะครับ โอเค โอเคครับ ทับล็อก ล็อก อิน ล็อกอิน ไม่บอกนะจ๊ะ ไม่บอกนะจ๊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 ะ อ่าอ๋ออ๋อ bug ไปเข้าเลยนะครับ คนเข้าเยอะๆ มันจะ bug เหมือนกันนะครับ ว่าเจอคนเข้าเยอะเกินนะครับ อย่างนี้นะครับ โอเคเราเลือดเหลือน้อยแล้วนะครับ เราทำยังไงดี เราฆ่าตัวตายต่อดีกว่านะครับ ชีวิตคนเริ่มต้นใหม่นะครับ อย่างนี้นี่เองนะครับ หลังจากคนที่มีมันฝรั่งเป็นร้อยเป็นล้านอันนะครับ เราดูคนก่อนดีกว่าว่ามีใครทักทักกรีน่าผมมาไหมนะครับ กรีน่าเอ่ยจงเปิดขึ้นนะครับ กรีน่าเอ่ยนะครับ แป๊บหนึ่ง การีน่า กรีน่าอัปเดตอัปเดตอัพพิงอ่ะ อืม โอเคนะครับ มาดูคนทักเฉยๆนะ ไม่ดิจะเข้าจะเข้ากาลีน่าทำไมต้องเข้าทอกทอกมึงอะไร ผิดเว้ย เข้าผิด เข้าทอกทอก เออ ไอ้จ้า เคลียร์ทอกทอกไป เพื่อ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 นทักมานะ ไม่ได้เข้านานนานนะครับ นะครับก็ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวผมเซ็นตรงนี้แล้วกัน นะครับ ไม่ดีข้อมูลเริ่มต้น คีนะครับชื่อ ไอ ไอ ดี ไอ locknas ยี่สิบนะครับ ไอ ดี locknas ยี่สิบนะครับ โอเค นะครับไม่ได้เล่นเลยอ่ะคุยกับเพื่อนอย่างเดียวนะครับ ไปมาเล่นมาคุยกับเพื่อนไม่ได้เล่นอะไรเลยเล่นอะไรเยอะแยะ ไปตีคนดีกว่าครับเลือดกำลังน้อยๆนะครับ สวัสดีพวกเลยมาตีนายเฉยว้าฮ่าโหดละ ว้าฮ่าว้าฮ่าอ้าวเฮ้ยเป็นจะจะจะฆ่าตัวตายไปตีเขาเฉยนะครับ ตีเขาตายไอเลิฟนี่ นะครับเคมาเก็บแตงโมหน่อยดีกว่าครับ ตรงนี้จะเก็บแตงโมนะครับได้นะครับอย่าเอาน้ำมาวางนะครับแล้วก็อย่าเอากล่องอย่าเอาโต๊ะเผามาวางนะครับ งั้นไม่โดนแบนนะครับโดน เฮ้ยไม่ไม่ไม่ไปรีบไปเก็บนะรีบไปเก็บนะสีชมพูสีแดงชื่อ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  ชื่อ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  เรามาลองตีเขาดูเถอะอียา ฮือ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  สายเลือดคน พี พี นะมีดาบหินอย่างเดียวนะครับ ตีมันนะครับตีมันตอนตอนมันกินมันฝรั่งอยู่นะครับ อุ้ยมันโดนตีสองทีตาอ้าว เฮ้ย โดนฆ่าฆ่าไอเลิฟได้นะโหดมากดาบหินด้วยนะครับ โอ้ยังฮา ไปลาดเขาอะเออ คือความจริงดาบหินฆ่าเขาไม่ได้ครับเขาตีเราสองทีตายเราตีห้าหกทีก็จะตายนะครับ แต่ผมจะ option ดาบมันยืดเรื่องนี้วะ เออ ผมไม่ได้เอาดาบเข้าไปนะครับ โยจึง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  จึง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  โอ้โหอะไรเออพีพีอ่ะเออแม่งเริดเริดเริดโคตรโคตรภูมิใจนะครับ